สวัสดีครับวันนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Superbike นะครับ วันนี้ผมจะมา ให้เพื่อนๆดู ยางรองแท่นเครื่องนะครับว่า มัน สมควรจะเปลี่ยนตอนไหนนะครับนี่ ผมให้ดูนะ อันเนี้ยคือยางรองแท่นเครื่องของ Suzuki Swift นะครับเนี่ย อันเนี้ยมันเสียแล้วนะครับเราจะรู้ได้ไงว่ามันเสียนะครับ ก็เวลาเรา เปิดห้องเครื่องขึ้นมานะครับ เราก็ดูเลยนะครับว่าจุดที่ มันยึดเครื่องกับเข้ากับตัวถังรถนะครับเขาเรียกว่ายางรองแท่นเครื่องนะครับก็คือจุดพวกนี้นะครับบางรุ่นจะมี3จุดบางรุ่นจะมี4จุดนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะมี3กันนะครับรถบ้านๆทั่วไปนะครับก็จะมี3อย่างคันนี้จะมี3นะครับ แต่บางคันอาจจะมี4นะครับ ก็อันนี้เป็น อยู่ทางขวานะครับทางขวาของเครื่อง แล้วก็ ส่วนตัวนี้จะเป็น ทางซ้ายของเครื่องยนต์นะครับและตัวนี้จะเป็นด้านล่างของเครื่องยนต์นะครับวิธีดูก็เนี่ยเวลาเราจอดรถอยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็เอานิ้วสอดเข้าไปอย่างเงี้ย เนี่ยถ้านิ้วมันเข้าไปได้อย่างเงี้ยแสดงว่ายางรองแท่นเครื่องเนี่ย เสียแล้วนะครับมันเสียแล้ว ก็ ให้เปลี่ยนได้เลยครับบางคนอาจจะเปลี่ยนตัวเดียวนะครับก็แต่หลักๆแล้วตัวที่มันเช็คง่ายที่สุดก็คือตัวที่มันมองเห็นนะครับส่วนไอ้2ตัวนี้อยู่ในเครื่อง Swift อ่ะมันอาจจะมองไม่เห็นนะครับมันมองยากอย่างตัวนี้มันก็จะอยู่ทรงนี้ ยึดทรงนี้ แล้วก็ อันเนี้ยยึดเข้ากับ ตัวถัง อันนี้ยึดเข้ากับตัวถังรถนะครับ2ตัวแล้วตัวเนี้ย ก็จะยึดเข้ากับเครื่องนะครับ แล้วเครื่องก็จะวางอยู่ข้างบนพวกนี้นะครับเราก็จะมองไม่เห็นนะมองยากเนี้ย แล้วก็ตัวนี้ก็อยู่ใต้ท้องรถเลยนะครับถ้าเราไม่มุดก็มองไม่เห็น แล้วก็เจ้าตัวนี้มองเห็นง่ายที่สุด ผมก็เลยเช็ค มันเสียนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมีวิธีเช็คอาการอีกทีนึงเพื่อความชัวร์นะครับเพราะว่าบางคนอาจจะไม่รู้ว่า รถมาตอนแรกเป็นยังไงแล้วตอนนี้มันเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเสียชัวร์นิ้วเข้าไปได้ นะครับ แล้วก็ เวลาเปลี่ยนนะครับ ถ้าเรามีงบประมาณนะครับควรจะเปลี่ยนทั้งหมดนะครับเพราะว่าต่อให้มันไม่เสียแต่เดี๋ยวมันก็ต้องเสียครับ เราก็เลย ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งเสียนะครับผมแนะนำให้เปลี่ยนทั้งชุดไม่แนะนำให้เปลี่ยนตัวเดียวแต่ถ้าใครงบน้อยก็เปลี่ยนเฉพาะจุดได้ครับแต่ส่วนใหญ่แล้วมันก็อาจจะพังไล่ๆกันนะครับอย่างตัวนี้เห็นไหม มันก็เริ่มสึกหรอแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มขยับได้ เห็นปะ แต่จริงๆแล้วยางพวกนี้มันให้ตัวได้อยู่แล้วนะครับมันไม่ได้ว่า เกาะตายไปเลยนะครับแต่เราก็ดูจากเนื้อยางได้ว่าเนี่ยอ๋ออย่างเงี้ยมันยังเนื้อยางมันยังไม่ตายนะครับแต่ว่ามันสั่นมากๆอ่ะเนี่ยมันก็อาจจะคอนจากตัว ตรงนี้ได้นะครับพวกเนี้ย แต่ตัวนี้น่าจะยังไม่เสียหรอก เนี่ย ตัวนี้น่าจะยังไม่เสียนะครับเนี่ย ตัวที่เสียคือตัวนี้แน่นอนเลยตัวนี้ตัวที่เห็นอยู่ในรถนะครับเสียได้แน่นอนเลย แล้วก็ ตัวนี้ ก็น่าจะมีเริ่มมีอาการนะผมว่า เนี่ยสั่นเยอะ ก็คือถ้ามันอยู่บนเครื่องยนต์หนักๆมันก็อาจจะทำให้โยกได้นะครับ แต่วิธีสำคัญนะครับที่เราจะ มาตรวจเช็คตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ว่าฟันธงว่าจะเป็นยางรองแท่นเครื่องอย่างเดียวนะครับมันอาจจะเป็นอย่างอื่นด้วยก็ได้แต่เบื้องต้นนะครับถ้ามีอาการที่แบบว่า เราเข้าเกียร์ D นะครับถ้าเป็นเกียร์ CVT เกียร์ออโต้อะไรเงี้ยเข้าเกียร์ D ก็คือเกียร์ขับเคลื่อนนะครับแล้วเราก็กดเบรกค้างไว้นะครับแล้ว เหมือนเราติดไฟแดงอย่างเงี้ยเรากดเบรกค้างไว้สักพักหนึ่ง พอเครื่องยนต์มันทำงานได้แป๊บนึงก็จะมีการอาการสั่นไปทั้งคันนะครับ อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็หายไปแล้วก็จอดแล้วถ้าเรายังจอดเกียร์ D อยู่นะครับแล้วเรา กดเบรกอยู่แล้วสั่นอีกคืออย่างเงี้ยเป็นเรื่อยๆนะครับแสดงว่าอาจจะเป็นที่ยางรองแท่นเครื่องครับให้เรามาเช็คแบบเนี้ยที่อย่างที่ผมบอกนะครับแต่ว่าบางคันอาจจะเป็นที่จุดอื่นก็ได้นะครับอาจจะเป็น หัวเทียนเดินไม่เรียบอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่า หลายๆอย่างนะครับเราลองเช็คหลายๆอย่างดูก่อนแต่ว่าเบื้องต้นน่ะไอ้พวกนั้นน่ะเรา service ประจำปีอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าพวกเนี้ย มันเช็คเบื้องต้นดูได้ไงใช่ปะถ้ามันเป็นแบบเนี้ย เราก็ลองเช็คดู ถ้ามันมีปัญหาเงี้ยนะครับเราก็ลองเช็คดูได้แต่ถ้ามีตัวหนึ่งเสียก็ควรจะเปลี่ยน แต่ถ้าเป็นรถมีเกียร์นะครับก็อาจจะเข้าเกียร์หนึ่งแล้วก็เบรกค้างไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือส่วนใหญ่อะมันจะต้องให้เครื่องยนต์ทำงานถ้าเราเข้าเป็นเกียร์ P อย่างเงี้ยเกียร์จอดเกียร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันไม่สั่นนะครับมันจะไม่สั่นเพราะว่าเหมือนเครื่องยนต์ มันนิ่งมันไม่มีรอบเครื่องยนต์ในการปั่นนะครับมันก็จะไม่สั่น แต่ถ้ารอบเครื่องยนต์ มันปั่นแบบเกียร์ปกติที่เราจะเดินหน้าแต่เราเหยียบเบรกค้างไว้นะครับ คือเดินเบาค้างไว้ ในเกียร์ที่พร้อมที่จะ วิ่งนะครับ มันก็จะมีการสั่นทั้งคันเลยนะครับ เลยนะครับอันเนี้ยผมก็ ไม่ได้เปลี่ยนเองนะครับผมก็เลยไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูว่าวิธีเปลี่ยนนะมันเปลี่ยนยังไงแต่จริงๆมันก็มีน็อตตามนี้นะครับ พอดีผมไม่มีพวกImpact Driver นะครับผมคิดว่ามันค่อนข้างถอดลำบากเนี่ยเสร็จแล้ว ผมไม่มี พวกตัวดามเครื่องลิฟต์ยกรถนะครับผมก็เลยคิดว่าอันนี้แหละเราอาจจะต้อง เสียเงินนะครับเสียเงินให้ช่างเขาเปลี่ยนให้นะครับอันนี้ผมไปเปลี่ยนที่ศูนย์นะครับ ขอบอกว่าไอ้พวกเนี้ยอย่าไปเล่นของมือสองอย่าไปเล่นของเชียงกงเลยนะครับไปเบิกห้างไปทำที่ศูนย์เลยนะครับราคามัน ก็ไม่ได้แพง กว่าข้างนอกอะไรมากมายคือมันก็แพงแหละครับแต่ว่า ถ้าเทียบกับคุณภาพแล้วอ่ะเราซื้อของใหม่ไปเลยจบๆนะครับ แล้วราคามันมากกว่ากันนิดเดียวแต่ว่ามันตัดปัญหานะครับมันคือของใหม่ทั้งชุด มันก็จะใช้ได้อีกสักพักหนึ่งแต่ยางพวกเนี้ย อายุการใช้งานมันบอกยากนะครับบางคันก็5ปีบางคันก็7ปีบางคันก็10ปีนะครับแต่บางคนก็5ปีก็เป็นแล้วแต่ว่าเป็นไม่หนักนะครับก็ทนได้ก็ขับไปนะครับแล้วแต่คนบางทีรำคาญก็ต้องเปลี่ยนนะครับ มันถามว่ามันเป็นปัญหาต่อการขับขี่ไหมจะว่าเป็นก็เป็นแต่ว่าไม่เป็นก็ไม่เป็นนะครับแต่ว่าเนี่ยถ้ามันติดไฟแดงแล้วมันสั่นทั้งคันอย่างเงี้ยนะครับมันก็ไม่โอเคเนาะเพื่อนๆเนาะ ถ้าใครรักรถก็ไปจัดการนะครับ ถ้าใครขับรุ่นนี้อยู่ก็ ลองไปสังเกตดูนะครับว่าเนี่ยตรงเนี้ยเห็นปะนิ้วเราเข้าไปได้ ก็คือควรจะเปลี่ยนนะครับ เซตนี้ก็ประมาณ ไม่เกิน 4,000 นะครับเวลาไปทำก็ประมาณ 4,000 บาทประมาณนั้นนะครับรุ่นอื่นก็บวกลบนิดหน่อยนะครับลองไปเช็คกันดูนะครับ เนี่ยนะครับอันที่ผมเปลี่ยนมาใหม่ นิ้วเราจะแทรกเข้าไปแทบจะไม่ได้นะครับเนี่ยมันจะแน่นนะครับ นี่คือจุดแรกที่ผม แนะนำให้ดูนะครับตัวนี้จะเป็นชิ้นที่2นะครับก็คือเปลี่ยนเป็นชุดนะครับ แล้วก็เนี่ยจุดดำๆนะครับแท่นใหญ่ๆก็คือข้างล่างนะครับก็คือชิ้นที่3ก็ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ